หลังจากที่เล่นมาเมื่อวานแล้วก็ฟาร์มมาเล็กน้อยนะฮะ map นี้คือภาพสวยนะครับ ระบบดี ดาบสวย มีฮีโร่นะครับ สามารถใช้ฮีโร่ได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามาจากกันดั้มเลยหรือเปล่า หรือว่าทำขึ้นมาเองนะฮะ แต่ว่ามีความเหมือนฮีโร่มีหลายแบบนะครับ นี่มี Skibidi ด้วย Skibidi เนี่ยเมื่อวานผมนั่งหาอยู่ว่าปลดล็อกตรงไหน คือฮีโร่เนี่ยมีหลายตัว รวมถึงอีเวนต์ Skibidi นี่เป็นฮีโร่ของเรานะครับ ซึ่งอีเวนต์ Skibidi อยู่ตรงนี้ ส่วนอีเวนต์หลักคือตรงนี้ อันนี้คือเนื้อเรื่องหลัก story หลัก อันนี้คืออีเวนต์ Skibidi แล้วผมก็เดินข้ามไปข้ามมา ไม่เห็นว่าร้านค้าอยู่ตรงนี้ <laughs> เวลาที่ทำอีเวนต์เนี่ยเราจะได้อันนี้มาเป็นอ่าเหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้หูฟังหรือเปล่า สีขาวๆอันนี้นะฮะ เก็บได้วันหนึ่งแค่ สามพัน นะครับ คือตัวนี้ที่เป็นฮีโร่เนี่ยใช้ เก้าพัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเก็บปกติเนี่ยใช้เวลา สาม วัน ตอนนี้เหลืออีก หก วันนะครับ เขาก็เลยมีอันนี้มา ออกแนว pay to win หน่อยๆแต่ก็โอเคนะ เก็บฟรีได้ ส่วนอันนี้เป็นเหมือนเป็นปีกอันนี้ครับ ตอนนี้ผมใส่ปีกอันนี้อยู่ สีม่วง ปีกสีม่วงเนี่ยเพิ่ม อ่า เพิ่ม speed บวกห้านะฮะ แล้วก็บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ critical critical นี่ดีมากเพราะว่าโจมตีแล้ว damage เยอะ อ่ะ เอานี้มาก่อนมา Titan Audio Man เก้าพัน เรียบร้อย แล้วก็อันนี้ หกพัน ส่วนข้างล่างมีดาบตรงนี้ด้วยใช้ สามพันห้าร้อย พลัง หนึ่งร้อยสิบห้า นะฮะ เรามีดาบที่พลังเท่าไหร่นะตอนนี้ แปดร้อยสิบ อ่ะมาลองใส่ดู Titan Audio อันนี้คือเครื่องประดับ นี่แบกลำโพงมาเอง ส่วนฮีโร่เราสามารถใส่สองตัวได้ใช่ไหมฮีโร่ เหมือนจะมีอันนี้อยู่ game pass อ่ะ ใส่มา สองตัว นี่ Speaker Man กับกันดั้มนะฮะ พร้อมแบกลำโพงไป อ่ะ ผมผ่านวัวที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว ใช้ สองหมื่น gem ผมมีอยู่ หมื่นสามพัน ไปดูกันต่อ เอาโพสต์ เอาละรับ quest ไปด้วย โอ้โห ดาบ ดาบใหม่อีกแล้วเหรอ ห้าร้อยสามสิบ attack เฮ้ย โอ้ แต่ละโซนคือดาบมันพลังเพิ่มขึ้นนะ ดาบที่เป็น Robux ตรงนี้คือเลเวลของฮีโร่นะครับ นี่ที่ฟาร์มมากันดั้มสิบเจ็ด เจ้า Speaker Man เลเวลหนึ่งอยู่ สู้ auto ไปเลย โอ้โห เวลาสู้คือตัวใหญ่เหรอ เออ โอ้โห นี่ เหมือนเมื่อวานที่เจอเลยฮะ อ๋อ แต่ว่ามี cooldown เหมือนกัน skill ฮีโร่นะฮะ มี cooldown ต้องรอ อ่ะ quest เสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยสู้ ออกมาก่อน รับ quest ใหม่ ต้องรับนะฮะ quest ตรงนี้เพราะว่าเราจะได้ hero point อันนี้ เอาไว้ summon ฮีโร่ ซึ่งตรงนี้มีไหม เออ อันนี้คืออะไร Drill Master หนึ่งหัวใจเท่ากับ สามสิบห้า health ต้องเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไป อันนี้เลเวล ห้าสิบ ขึ้นไป จอยได้ ยังไงอ่ะ อ๋อ เป็น เป็นอันนี้เหรอ dungeon เหรอ เลือดแทบไม่ลด wave ที่ห้า โอเคโอเค หมดแล้วฮะได้อะไร อ๋อ คือสู้ไปเรื่อยๆยิ่งสู้คือ เอช พี ยิ่งเพิ่มเลเวลที่เข้าไปจอยเนี่ยคือจะเพิ่มขึ้นด้วยฮะแสดงว่าศัตรูเก่งขึ้น เหมือนเป็น boost อืม อืม เก่งมาก Speaker Man สาม wave จัดการไป wave ที่สี่ที่ห้าสู้เอง โอเคครับ ก็จะเพิ่ม เอช พี ให้เรา จริงด้วยฮะโอ้เพิ่มเยอะอยู่นะ ผมไม่ได้เก็บอันนี้เลยตอนแรก หนึ่งร้อยสามสิบก็ยังได้อยู่ฮะ เฮ้ยเพื่อนสู้ด้วย ไปด้วยไปด้วย ช่วยกันสู้ได้ครับ นี่ Speaker Man สองตัว เพื่อนเลเวลเท่าไหร่ เพื่อนเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบโอ้เก่งอยู่นะเอาล่ะตอนนี้ wave ที่เจ็ดสิบนะครับ หกสิบเก้าไปเจ็ดสิบ ผ่านมาได้ยี่สิบ ตัวใหญ่ขึ้นสู้ยากขึ้น อ่ะส่วน skill ครับได้แต้มมายังไม่ได้ใช้ได้แค่สองอันอันนี้ที่ปลดล็อกมา มันต้องอัปเกรดให้เต็มก่อนถึงจะไปอันต่อไปได้ เพราะว่าอันนี้คือเลื่อนมาไม่ได้ อัปเกรดนี่คือใช้ gem เขาเรียกว่าเป็นการเบรก อ่ะลองดูซิ เบรก level up level up ใช้อะไร level up อ๋อใช้แต้ม skill point level up เอ๊ะปลดล็อกไงเนี่ย อันนี้เต็มแล้วทำไมมาอันนี้ไม่ได้อ่ะ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วต้องอัปเกรดสองอันนี้ให้เลเวลตามนี้ก่อนด้วย อันนี้สองเลเวลใช่ไหม สองหรือสาม อ๋อนี่ไงจริงด้วย ถึงจะปลดล็อกอันนี้ได้ แล้วอันต่อไปคืออันนี้ ต้องอันนี้เลเวลห้าก่อน พอไหม อ่ะได้มาถึงอันนี้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux ได้สิบ skill point rebirth หนึ่งทีได้หนึ่งอันนะ skill point เอาอันนี้ออกแล้วก็มาใส่อันนี้ อ่านี่ skill ใหม่สองอัน ลองมาเปิดดาบดูดีไหมเพราะว่าไม่ได้เปิดเลย อันนี้ใช้ห้าแสนโอ้โห ห้าแสน gem หรือเปล่าใช่มันมีแค่หน่วย gem ห้าแสน gem เลยฮะแต่ว่าใช้อันนี้ซื้อได้ตรงอีเวนต์ถ้าซื้ออันนี้มา <laughs> ซื้ออันนี้มาแล้วมาซื้อ gem แล้วลองเปิดดู อยากรู้ว่าดาบแรงหรือเปล่า ดาบจะแรงไหม ห้าแสนใช่ไหมเมื่อกี้ เปิดมาอันหนึ่ง อือ common โถเอ้ย อันนี้ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ พลังเป็นยังไง หนึ่งร้อยยี่สิบเองโอ้โหเปลือง gem มาก นี่ skill ทุบพื้นฮะพื้นลาวา Speaker Man ก็เก่งนะ กันดั้มก็เก่ง ยิง missile โจมตีได้หลายตัว อีกสามด่านโอ้ไม่น่าจะผ่านอ่ะ เออ skill เออ เพื่อนเพื่อนไปหมดแล้ว <laughs> เพื่อนไม่อยู่แล้วครับ เออเจ็ดสิบแปด ไม่ถึงแน่เลยแปดสิบ โอ้ยโดนตีตีไกลมาก พี่ๆตีกันไกลมากเลยครับ เออทุบไป ถึงไหมไม่ถึง <laughs> Hero Event รู้สึกว่าจะมี Cameraman ด้วยใช่ไหม ผมได้มาหรือยังได้แล้ว ปลดล็อกมาจาก quest ตรงนี้ ท่านผู้เฒ่าคือสามารถข้าม wave ไปได้ยี่สิบ wave ในแต่ละ world อ๋ออย่างนี้ได้ด้วยเหรอ อันนี้น่าจะ heal อ๋อเออ heal ก็น่าจะดีนะ heal หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆหนึ่งวินาที ถ้าใช้ฮีโร่ตัวนี้ตัวอื่นก็ต้องออกไปเอามาลองดูก่อนมา heal สาย heal อ่าอ่าอ่าอันนี้ออกไปก่อนแล้วกัน กันดั้มออกไปก่อน ลอง heal ดูก่อน แน่นอนการโจมตีหายไปฮะ missile หายไป แต่ว่าจะได้ heal มาแทน แต่ก็ยังมี Speaker Man อยู่ ก็น่าจะพอได้อยู่มั้ง auto ไปเลย ดูว่าจะไปถึงไหนฮะแปดสิบถึงไหมมีมังกรด้วยนะฮะมังกรคือต้องรับจากอันนี้ login เจ็ดวัน ถึงจะได้มังกร มังกรเป็น ornament Baby Dragon ลดระยะการ cooldown เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ลดระยะการ cooldown ของ skill แล้วก็รับ gem เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะในแต่ละ wave เนี่ยเริ่มลดแล้วเริ่มลดแล้วแต่ว่าก็ heal อยู่ฮะ heal ได้เรื่อยๆ พอไป wave ต่อไปปุ๊บเลือดก็พออยู่ โอ้โอ้เริ่ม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 หนักเริ่มหนักเดี๋ยวก่อนออกมาฮิวก่อน เออ เพิ่มที่สี่สิบเอ็ด เพิ่งจะเจ็ดสิบเองเหรอ มอนตัวสีทองเอ๊ะผ่านไปถึงร้อยไหม มีสิทธิ์นะ อาจจะไปถึงร้อยเพื่อนไปแล้วครับ <laughs> เพื่อนไม่รอด โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น ฮิวแป๊บหนึ่งฮิวแป๊บหนึ่ง อ่าฮะเออมาอยู่ด้วยกันเลยมา มาอยู่ด้วยกันทีเดียวแล้วก็ skill ไป อืม แล้วก็วิ่งหนีอ่าฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบฮิวก่อนฮิวก่อน ใจเย็นใจเย็นมีเวลาไหมเนี่ย ไม่มีใช่ไหม ฮิวแป๊บหนึ่งฮิวแป๊บหนึ่ง Speaker Man ช่วยก่อนเร็ว skill มายัง skill มาหรือยัง Speaker Man Speaker Man อ้า <laughs> ข้างหลัง ตัวใหญ่ <laughs> เออเออโจมตีไปโจมตีไปรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เออ เออ อืม เอาละครับ wave สุดท้าย ต้องสู้อย่างประหยัด เอช พี อย่าใจร้อน โอ้โหโดนเต็มเต็ม อ่ะ รอก่อน รอแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งไป รอรอรอฮิวก่อนฮิวก่อน เอาละฮะโจมตีก่อนเลยเออดีมาก ดีมาก ดีมาก เราก็ทำเนียนวิ่งไป อืม อ่ะฮะ อ่ะฮะ Speaker Man จัดการ จัดการ เลือดจะหมดหรือยัง เลือดจะหมด บอสไปแล้ว เรียบร้อย เย้ ดีมากเลยสาย Priest ช่วยฮิวให้นะฮะ เอาละต่อไป world ที่สามฮะ โซนต่อไปใช้เท่าไหร่ เจ็ดแสนห้า มีอยู่ มีอยู่ world ที่สาม โอ้ยุคโบราณ อ๋อ มี enchant ด้วย enchant ดาบได้ ใช้โอ้หกล้านเลยเหรอ มีโอกาสที่จะมีพวกเป็นเพิ่ม เอ็กซ์ พี เพิ่ม gem เพิ่ม lucky lifesteal ลดการ cooldown เพิ่ม Attack Speed โอ้โห แต่ว่าใช้ หก ล้านเลยครับ เหมือนจะได้ สอง ช่องนะ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ